สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยมีโปรเด็ดๆกับรถ Vios คันนี้เจนนี้นะครับปี 12 สภาพเดิมๆแบบนี้ สวยๆหล่อๆครับสีดำเอาไปเลยครับคันนี้บัตรเติมน้ำมัน 500 บาท และที่สำคัญนะครับแถมกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยคิ้วกันสาดแถมไม่อีกนะครับเรียกว่าสวยๆคุ้มๆมากับรถ Vios เจนปี 12 คันนี้นะครับรถปี 12 กระจังหน้านะครับเป็นแถบ 3 เส้นโครเมียมตัดกับสีเทาดำทะเบียน 1753ยังว่างยังไม่มีเจ้าของสีดำสภาพเดิมไฟหน้า multi-reflector นะครับรถสวยๆสภาพดีขับดีประหยัดน้ำมันรถเก๋งขนาดกลางใครหาอยู่นะตัวนี้ได้ตัวเครื่องเป็น VVTi แล้วด้วยไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับเป็นฮาโลเจนนะ ยางนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ดอกใหม่ๆเต็มๆแบบนี้นะครับแม็กล้อกระทะนะ และรถนะครับคันนี้สภาพเดิมนะครับย้ำว่าเดิมๆนะครับ ขอบ15นะครับ สีสันผิวพรรณไม่ต้องพูดถึงครับคุณภาพอยู่แล้วรถสภาพเดิมการันตีให้เลยนะครับ รถเป็นโทนสีดำทั้งหมดฟิล์มก็ 80 รอบคันกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับขับขี่ดีปลอดภัยสบายนะครับขับไปหายห่วงนะครับเป็นรถนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินเท่านั้นเซ็นเซอร์ถอยมีให้2จุดพร้อมกล้องหลังมีให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว J นะครับฟิล์มติดมาแล้วรอบคันครับแถมไปให้เลยนะครับมูลค่าประมาณ 3,500 บาทฟิล์มติดให้เรียบร้อยเบาะด้านหลังนะครับ เป็นลายตาข่ายแบบนี้สีดำนะครับพยางมีครบนะครับหัวนน็อตเดิมๆเซ็นเซอร์ประตูใช้ได้ปกติเลยนะครับโครงสร้างก็เดิมแท้นะครับนี่โครงสร้างเดิมนะครับ รถโครงสร้างเดิมสีเดิมสีดำนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับคอนโซลต่างๆก็เรียกว่าเดิมแท้ไม่มิดไม่แตกไม่ร้าวสภาพนะครับเดี๋ยวลองบิดสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแอร์แบ็กมีให้ตรงพวงมาลัยด้วยนะครับสภาพเดิมเลยนะครับมีไฟนีออนเรืองแสงมาให้เรียบร้อยนะครับ FM AM มีให้ครบเลยขับทางไกลไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้ผมแถมน้ำมันให้ด้วยนะครับและนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครบหมดแล้วนะครับตรงนี้ ด้านในสวยๆครับ สภาพเดิมนะครับให้ดูเลยสีสันรายละเอียดรถนะครับสภาพเดิมๆนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบมือ manual นะครับแอร์ปรับได้4ระดับความเย็นแบบนี้นะครับไปดูห้องเครื่องกันหน่อยครับโครงสร้างการันตีแล้วว่าเดิมนะครับดูเลย ฝาประตูไม่มีแกะไม่มีไขนะครับสภาพเดิมๆคันนี้รถยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะครับสนใจทักไลน์ดีจับจองโทรหาเป้ได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับนี่ หัวน็อตเดิมๆครบนะครับ 239,000เท่านั้นฝาเดิมแท้มก.โรงงานอยู่ครบนะครับไม่โอเปนอาร์สวยเดิมเลยนะครับถนนความร้อนก็อยู่ครบสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์เลยตัวเครื่องเป็น dual เป็นตัวเครื่อง VVTi นะครับยังไม่ใช่ dual นะ แกนซ้ายแกนขวาเดิมไม่มีโดนหัวน็อตเดิมแท้นะครับเดิมๆนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับมองน้ำเดิมหมดแบตเตอรี่ไฟเต็มๆนะครับ ใครสนใจคันนี้ซื้อสดได้จากไฟแนนซ์ได้จองได้เลยนะครับพนักงานบริษัทรายได้ 13,000 14,000 คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ สลิปคาร์บอนนะครับ ไม่มีประวัติคืนรถไม่มีติดแบล็คลิสต์นะครับไม่มีติดล่าช้าเกิน3 เดือนหรือ30 วันนะครับผมบอกเลยว่าออกได้นะครับ คันนี้ยังว่างยังไม่มีเจ้าของสนใจจับจองทักไลน์ดีโทรหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 Vios ปี12 239,000 เท่านั้นสภาพสวยๆสภาพเดิมๆแบบนี้ใครหารถผ่อนถูก โทรหาเป้ได้เลยคันนี้ บัตรเติมน้ำมัน500 บาทคิ้วกันศาสตร์กล้อง แถมให้พร้อม สนใจคันนี้ทัก Line ID โทรหาเป้ได้เลยนะครับคันนี้การันตีเรื่อง คุณภาพหน้าหลังข้างขวาไม่มีเดิมไม่มีโดนนะครับเดิมทั้งคันนะครับไม่มีชนอย่างแน่นอนการันตีซื้อไปสบายใจได้นะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถ Vios สวยๆคันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ตอนปีใหม่สงกรานต์นะครับวันปีใหม่สงกรานต์ไทยนะครับผมสวัสดีครับ